แรงไม่แผ่ว แรงเกินต้าน แรงจนฉุดไม่อยู่ สำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย นอกจากจะติดอันดับเพลงมาแรงอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้ว ล่าสุดติด1ใน100เพลงฮิตอันดับโลก ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วส่วนมากเพลงยอดนิยมระดับโลก ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสากล แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่เป็นเพลงหมอลำ เป็นเพลงยอดฮิตติดอันดับโลกได้ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่สาวน้อยตัวเล็กอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะสร้างปรากฏการณ์นี้ นักร้องทั่วโลกมีเป็นล้านล้านคน แต่น้องอุ๋งอิ๋งของเราก็สามารถนำเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อย ติดชาร์ตเพลงมาแรงระดับโลกได้ นั่นจึงทำให้ตอนนี้ ทั่วโลกต่างรู้จักค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นที่เรียบร้อย เพราะการที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นกระแสเพลงฮิตอยู่ในตอนนี้ทำให้คนติดตามวงการหมอลำมากขึ้น รวมไปถึงได้รู้จักค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินมากขึ้นไปอีก ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำคนนี้ พูดได้เลยค่ะว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่จับตามองค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดตอนนี้คนทั่วโลกก็จับตามองผลงานเพลงที่ค่ายจะปล่อยออกต่อจากนี้ทุกผลงานเพลงกันเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกตื้นตันใจ ดีใจกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ และเชื่อว่าแฟนคลับของน้องก็คงดีใจไม่แพ้กัน ถือว่าเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อยมาแรงจริงๆค่ะ เพราะติดชาร์ตอันดับหนึ่งในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ติดชาร์ตอันดับเพลงแรงในแค่ใน YouTube แต่เพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อย ยังติดชาร์ตอันดับหนึ่งในหลายๆเรดิโอโค่นเพลงเก่าที่ติดชาร์ตมาหลายสัปดาห์ นอกจากนี้ตั้งแต่วันแรกที่เพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อยปล่อยออกมา ก็ได้มีต่างชาติเยอะแยะมากมายทำคลิป react เพลงนี้ เชื่อได้เลยค่ะว่า อันดับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ แต่จะไต่อันดับขึ้นเรื่อยๆ และเชื่อว่าเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อย จะติดชาร์ตเพลงยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทย เป็นเดือนๆ ยาวๆไปเลยค่ะ ว่าแล้วช่องหอสมุดชาแนลขอตัวไปปั่นยอดวิวเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อยก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ